สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ยเขาได้ทำการเปิดตัวมาสักพักและนะครับหลายๆคนนะครับผมเชื่อเลยว่ายังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ครับแอดมินได้ทำการรวบรวมฟีเจอร์เด็ดๆนะครับเอามาให้เพื่อนๆนะครับช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลองใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับหรือว่าใช้แล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบว่ามีฟีเจอร์ดีๆแบบนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลย ไป ข้อ หนึ่ง มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ ปรับแต่งง่ายตามใจ แต่ยังคงความใช้ง่ายเหมือนเดิม ดีไซน์ของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ มาพร้อมกับ Wallpaper ใหม่ที่เรียกว่า Bloom นะฮะ เป็นเอกลักษณ์มาก เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บก็รู้ทันทีครับว่ากำลังใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่ ในส่วนของการ Setting การตั้งค่า Personalization ต่างๆนะครับ สามารถปรับแต่งได้ทั้ง Light Mode แล้วก็ Dark Mode นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ Dark Mode เป็นเทรนด์อยู่มากๆเลยนะฮะ เรียกว่าใช้กันอย่างแพร่หลายเลยและธีมครับก็มีเลือกอีกมากมายครับ แถมยังดาวน์โหลดได้ง่ายๆครับ เพียงแค่เข้าไปที่ Microsoft Store ของเรา และ Start Menu ครับ ปกติเราจะคุ้นเคยกับ Start Menu ที่ด้านซ้ายนะครับ แต่ว่า Windows สิบเอ็ด นะครับเขาปรับมาตรงกลางนะครับ เพื่อการค้นหาที่ง่ายขึ้น การแสดงผลนะครับเหมือนสมาร์ทโฟนด้วยโปรแกรมและแอปที่พร้อมใช้งานได้ทันที หรือถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ก็ยังสามารถปรับมาที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมได้เช่นกันครับ สอง Capture หน้าจอได้รวดเร็วดั่งใจด้วย Snipping Tool ถูกใจสายแคป แคปไว แคปได้ดังใจนะครับ ด้วยการใช้ฟีเจอร์ shortcut นะครับ เพียงแค่กดที่ปุ่ม Windows ครับ พร้อมกับปุ่ม Shift และปุ่ม S บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถแคปหน้าจอได้อย่างง่ายดายแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการแคปทั้งหน้าแคปบางส่วนนะครับ เราสามารถเลือกได้ดั่งใจเลยนะครับ การใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เรียกว่าสะดวกมากๆเลยด้วยการใช้ Snipping Tool ข้อ สาม ไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญด้วย Widget เข้าถึงตารางนัดหมายนะครับ สภาพอากาศ การจราจร ผลกีฬาต่างๆที่เราสนใจนะครับ รวมถึงข่าวสารนะครับ รวบรวมมาไว้ใน widget แล้วนะฮะ เพียงแค่กด shortcut ปุ่ม Windows ครับ พร้อมกับปุ่ม W หรือคลิกที่สัญลักษณ์อุณหภูมิด้านซ้ายล่างของ Taskbar นะครับ เท่านี้ครับ การแสดงผลต่างๆที่เราสนใจนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้เลย ไม่ต้องไปค้นหาในเว็บให้ยุ่งยากเลย สี่ แบ่งพื้นที่การทำงานบนเดสก์ท็อปได้ดั่งใจ ทำงานง่ายแบบ multitasking ได้ไวกว่าเดิม ในปัจจุบันนะครับ การทำงานนะครับหลากหลายมากยิ่งขึ้น รวมถึงการใช้งานก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ในยุคนี้ก็ต้องบอกว่าการใช้งานบน Windows สิบเอ็ด นะครับ ช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมากครับ ในการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์นะครับ พร้อมๆไปกับแชทกับเพื่อนไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเรียลไทม์กันแบบสุดๆนะครับ โดยการแบ่ง Layout นะครับ เพียงแค่เอา cursor นะครับไปวางที่ปุ่ม Minimize นะครับ บริเวณขวาบนข้างกับปุ่มกากบาทนะครับ เลือกการจัดวางโปรแกรมตามที่ต้องการได้เลย ทำงานได้หลากหลาย และรวดเร็วด้วย Snap Layout ครับ ข้อ ห้า ขี้เกียจพิมพ์ไม่ใช่ปัญหา แค่คุณพูดออกมานะครับ Windows สิบเอ็ด ก็พร้อมจะพิมพ์ให้คุณได้ทันที บางครั้งนะครับเราไม่สะดวกพิมพ์ข้อความยาวๆในเอกสารครับ ตอนนี้ครับ Windows สิบเอ็ด เขาจัดให้เลยครับกับฟังก์ชันนี้นะครับ เรียกได้ว่าแค่กดปุ่ม สอง ปุ่มครับ ปุ่ม Windows พร้อมกับปุ่ม H นะครับ เท่านี้ครับ แล้วก็พูดไปได้เลยครับ ทาง Windows สิบเอ็ด นะครับ จะทำการเปลี่ยนเสียงของคุณให้เป็นข้อความในเอกสารทันที บอกเลยว่าทั้งรวดเร็วและแม่นยำมากๆ แถมยังรองรับภาษาไทยด้วย แต่ก่อนจะสั่งพิมพ์ด้วยภาษาไทยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเมนูการพิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาไทยด้วย ข้อ หก ครับ แอปไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับ Microsoft Store ใหม่มีทุกอย่างเพียงพอสำหรับคุณ บอกเลยนะฮะว่า Microsoft Store ในวันนี้นะครับ Windows สิบเอ็ด มีแอปให้โหลดเพียบนะครับ แถมแอปมีการตรวจสอบความปลอดภัย ติดตั้งก็ง่ายครับ ไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนเลย เพียงแค่คลิกลงไปใน Microsoft Store นะครับ แล้วก็ทำการค้นหาสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายโซเชียล Entertainment ทำงานหรือเล่นเกมนะครับ แอปต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้เป็นอย่างดีครับ เข้ามาใน Microsoft Store ใหม่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ข้อ เจ็ด ครับ ค้นหาได้ไว ค้นหาได้ทันที ค้นหาได้ทุกอย่างด้วย Universal Search เพียงแค่กดปุ่ม Icon Start นะครับ แล้วพิมพ์สิ่งที่คุณต้องการค้นหา ไม่ว่าจะเป็นแอป ไฟล์ เอกสาร การตั้งค่า หรือค้นหาข้อมูลต่างๆ ออนไลน์นะฮะ Universal Search นะครับ จัดให้ได้ทันที บอกเลยว่าสะดวกและรวดเร็วมากๆ ช่วยในการทำงานนะครับ ไม่ว่าคุณจะหาไฟล์หาอะไรนะครับ ตัวนี้ก็รองรับได้เป็นอย่างดีครับ แปด อยากรู้การใช้งาน Windows เพิ่มเติมให้ทิปส์ช่วยคุณ รู้ไหมครับว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ย นอกจากฟีเจอร์ที่เรากล่าวมาข้างต้นนะครับ ยังมีอีกมากมายน่าสนใจนะครับ ที่เราสามารถเอามา adapt ใช้กับการทำงาน หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติในการใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับ ให้โปรแกรมทิปตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยมีคุณสมบัติใหม่ๆ รอให้คุณค้นหาอีกเพียบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟีเจอร์ใน Windows สิบเอ็ด ที่เรารวบรวมมาให้วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเด็ดดวงแล้วก็ช่วยในการทำงานได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะฮะสำหรับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็มีให้เลือกใช้นะครับทั้งใน Desktop แล้วก็ Notebook ซึ่งตอนนี้นะครับใน Notebook ส่วนใหญ่นะครับหรือว่า เอ โอ เนี่ยก็เป็น Windows สิบเอ็ด กันหมดแล้วนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ลองใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับก็อย่าลืมกลับไปใช้กันด้วยนะครับ สินค้าต่างๆของ Windows สิบเอ็ด นะครับก็สามารถช็อปได้แล้วครับที่ advice dot co dot th นะฮะรวมถึงหน้าร้านสาขาทั่วประเทศและสปปลาวด้วย ใครนะครับที่ชอบการรวมฟีเจอร์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับอยากให้อธิบายฟีเจอร์ของอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว